อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะครับก็สวัสดีทุกคนนะพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับมื้อนี้มาตามเลขลาวพัฒนาของพ่อช่างคมเนาะครับเนาะครับก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดก็บ่ว่ากันนะครับมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ไหนเนาะพี่น้องเนาะเอาพ่อแต้มกำลังโทรเด้อพี่น้องเด้อโทรเอาสดๆเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ
เอาพอเอาพอแต้มขึ้นสตอไว้
ฮะ
เปิดรถ
เปิดแล้วเปิดแล้วนี่เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาได้เด้อเอาหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะครับมาติดตามต่ออีกนะพี่น้อง
ทางอุบลบ่เข้าบ่
ทั้งอุบลเขาแล้วทั้งอุบลเขา
ฮะ เออเออทั้งอุบลเขา
ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญทั้งอันนั่นเขาเขาหนึ่งหาแม่นอยู่
แม่นทั้งอุบลเขาเจ้าเลขนา
เออ โอ้แตกสามตัวมันนี่เนี่ยข่อยวงกลมมาอยู่บ่เห็นบ่ได้ได้บอกกับพี่น้องอยู่เนี่ย
เออ เออ
หนึ่งห้าหนึ่งกับแปดหนึ่งห้าเนี่ย
เออเขาสามตัวทั้งอุบลเขาสามตัวที่พอสร้าง
อ่า แม่น
ครับ
เออทั้งอุบลเขาเจ้าเอาเลขนาเขาเจ้าโทรมาบอกอยู่อัน
แม่นแม่น
อันแม่หน่อยเพิ่นโทรมาบอก
อืม
บ้านเพิ่นเพิ่นเอาเลขนาเด้
เอาทั้งไหนโศกได้มันก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้กำลังพอสังคมก็ยังอยู่ในสายอยู่นะครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเด้อ
ครับผม
วันที่วันวันหยังวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์วันที่สาวหก
เนาะลาวพัฒนาพ่อช่างคม
ครับผม
ครับเดี๋ยวเขียนหนังสือกันแป๊บเดียวเด้อ <laughs> เออเฮ็ดงานอยู่หวะ
ครับผม เบิ่งเป็นแนวทางไปแต่ละครับ
เฮ็ดงานอยู่บ่มื้อนี่
เฮ็ดครับ
อืมรบกวนรบกวนเด้อพ่อช่างคมเด้อ
ครับบ่เป็นหยังนะครับ
เอามานี่เอาเอาเลขวิ่งก็เนาะสังคมเนาะ
ครับผมวิ่งรูดห้ากับหก
บนล่างเนาะ
ครับผม
นะน้องน้องมาให้จั่งซั้นเราบอกว่าจะเที่ยวงานเด้อมื้อใดก็เด้อคุมื้อสี่ทุ่มห้าทุ่ม
บนล่าง บนล่างวิ่ง
หนังละครหนังไทยทุกช่องจบพู้นจั่งนอนแหมงึดบ่
ห้ากับหกเนาะพ่อช่างคมเนาะ
ครับผม
เน้นบ่พ่อช่างคม
เน้นอยู่ครับเน้นรักหา
โอ้เน้นหาเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมค่อยเขียนไปนำ
ครับ
โอ้อันนี้ก็
โอ้ยสีหมด
ใส่มันเบิดบริสุทธิ์มีหลายอยู่ <laughs> วันนี้จับคู่พ่อช่างคม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ครับ
ครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ครับสองตัวนี้เน้น
ครับมีอย่างอีก
หกศูนย์
ฮะ
หกศูนย์
หกศูนย์
ครับ หกเก้า
ให้ให้ยักคู่
หกคู่คือเก่าแล้วครับ
โอ้ครับผมหกเก้าเนาะ
ครับ ครับตัวกันกับหาหนึ่งกับหกหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ไอ้บอกว่าใครไกล เรียกว่า
หกหนึ่ง
ยังขายเรียกก็เสียแท้
ครับ เลขสามตัวกับหนึ่งห้าศูนย์
โอ้เลขสามตัว
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์
ครับกับเจ็ดห้าเก้า
เป็นยังไง
เจ็ดห้าเก้าเนาะ
ครับห้าศูนย์กับห้าเก้าเป็นตัวนี้
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าเก้า
ครับ เลขสามตัวก็เน้นเบิดทั้งสองคู่
ครับบ่หลายหางเนาะเลข น้อยหาง
ครับ
โอ้เลขสองตัวเน้นตัวใดก็เน้นห้าศูนย์กับห้าเก้าเนาะ
ครับผม
ลมกะทิ ที่แม่บอกแต่ว่าลมมันบันได
ส่วนมากมันที่ออกตัวผมบ่เน้นมันละ
ครับ
ออกตัวบ่เน้น
ก็เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อได้ยินตัวเนาะพอสังคมเราว่า ทั้งเทื่อเข้าตัวบ่เน้นเนาะครับเนาะ
ส่วนตัวเนาะครับ
ครับผมก็เน้นไปน้ำแน่ล่ะ
ครับ
โอ้มืออันมือวันจันทร์นี่เข้าบนล่างนี่มันบ่ได้เข้าตัวเน้นเด้
ครับ
มือวันจันทร์นั่น เข้าบนเข้าล่างบ่ได้เข้าตัวเน้น
อ่า
เข้าตัวร่อง
งามอยู่งามอยู่เรียกงวดนี่
ครับ
สามตัวเน้นทั้งสองตัวเนาะ
ครับ
มักทั้งสองตัว
ครับ กลับน้ำบ่นี่พ่อช่างคม
ครับครับ
โอ้กลับไว้คู่ตัวเนาะ
เลขผมมันกลับอยู่แล้ว
เออแม่นอยู่ดอกกลับไว้ก็ดีที่สุดเด้อพี่น้องเด้อได้ยินเนาะพอสังคมมัน
ผม บ่ได้ปักหลัก
ครับให้กลับตัวไว้นำบ่ได้ปักหลักนะพี่น้อง
ครับ
แล้วว่าหลักหกก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหลักหกก็งามหกศูนย์ หกเก้า หกหนึ่ง
ไม่
ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง นะครับเน้นห้าศูนย์ ห้าเก้า
ครับ
ครับพอสังคมผม
มึงไหนยี่ตำหน่อย
ขอบคุณหลายๆนะครับสังคมเด้อ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆพ่อช่างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ เออ ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เด็กเด็ก
ครับ
ครับ
ดึงดึงเลย
ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ กับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรุ่นห้ากับหกเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับจับคู่กับมีห้าศูนย์ ห้าเก้า หกศูนย์ หกเก้า ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวเน้นก็ห้าศูนย์ ห้าเก้าพี่น้อง ครับลักลักหกเข้ามาเข้ากับพิจารณามังเด้อพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวกันหนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม